ผมสั่งสเต็กนะครับ ทำไมถึงได้ข้าวผัดล่ะครับป้า
พอดีหมูมันขึ้นราคา ฉันก็เลยไม่เอามา
นี่มันเส้นผมนี่ป้า
จืดมากเลยข้าวผัดอะไรเนี่ย
ข้าวก็เหมือนไม่สุกด้วยป้า
ป้าทำอาหารเป็นหรือเปล่าเนี่ย
บีม พวกมันติว่าอาหารแม่ไม่อร่อยลูก
พวกนี้ ฉันจะไล่ออกยกขโยงเลย
น้องดาววีคิดสมาย
โหป้า เผ็ดปะเนี่ย
ไม่เผ็ดหรอกพริกฉันตำเองกับมือ
โห แดงขนาดเนี้ยนะป้าไม่เผ็ด
เอ๊ะ ยังไม่ทันกินเลยร้องเผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไข่ดาวล่ะป้า
ไข่หมด
อือหือ ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ล่ะป้า
หืม เผ็ดก็เติมพริกน้ำปลาเข้าไปสิ ไม่เห็นจะยากเลย
ป้า ผมกินไม่ได้หรอก ป้าทำให้ผมใหม่ได้ไหม
ได้ แต่แกก็ต้องจ่ายจานนี้ด้วย จานละ150ตกลงจะกินจานนี้ หรือจะให้ฉันทำให้ใหม่
เอ๊ะ เสื้อสีฟ้า กะบ่ายมีเด็กใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
แหมพี่ออม ตัวเองก็เพิ่งทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์ มาบอกว่าคนอื่นเป็นเด็กใหม่
ฟ้า แล้วจะแขวะพี่ทำไมเนี่ย
ล้อเล่น
ขอโทษนะครับ กะบ่ายตอกบัตรตรงไหนล่ะครับ
พี่ออม บอกเขาหน่อยสิ
เออ ใช่ใช่ พี่ออม บอกเขาหน่อย
เอ้า แล้วทำไมพี่ต้องเป็นคนบอกล่ะ
เอ้า ก็พี่ออมโสดนี่
แล้วนายโสดเปล่า
โสดครับ
ตอกบัตรตรงเครื่องตอกบัตรนั่นแหละ
แล้วเครื่องตอกบัตรอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อ๋อ ก็อยู่ตรงข้างหัวใจพี่ออมไงล่ะคะ
ฟ้า ยิ้มอะไร เดินตามพวกเรามาเดี๋ยวก็เจอเองแหละ
ครับ
ไปไปไปเดี๋ยวตอกบัตรไม่ทัน
อุ๊ยสะดุด
ฟ้า เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ปล่อยแต่อ่านฉันเหรอ เดี๋ยวก็ชกเลย
ไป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 
จะยืนเป็นพระเอกอีกนานไหมไปได้แล้ว
ครับ
ฤทธิ์มากนักเหรอ ฮะ หรือว่ายาแก้แพ้เอาไม่อยู่
ผมทำอะไรผิดเหรอครับผู้จัดการ ผมแค่พูดไปตามความจริงกะเพราเผ็ดขนาดนั้นผมกินไม่ได้จริงๆครับ
พูดซะหล่อเลย นี่จะบอกว่าฝีมือกับข้าวแม่ฉันไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สรุป ฉันไล่เธอออกนะ ไม่ใช่เพราะว่าเธอติอาหารแม่ฉันหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่า เธอไม่ผ่านการประเมิน ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ไปเก็บของได้แล้วไป
บาส
ลาก่อนนะทุกคน
แค่ติเรื่องกับข้าวแค่นี้ถึงกับไล่ออกเลยเหรอ
ปา
อ้าวถ้ายังไม่อยากโดนไล่ออกไปอีกคน ก็รีบไปทำงาน
ครับ
ค่ะ
ลูกๆของท่านดร.ดนัยมีด้วยกัน4 คน ผู้ชาย2ผู้หญิง2แต่คนที่เหมือนท่านมากที่สุดก็คือลูกชายคนโต เนียบระเบียบเอาเรื่องเลยล่ะครับ
ค่ะยังไงจุ๋มก็ขอผ่อนผันไปอีก2-3 วันได้ไหมคะช่วยคุยกับท่านให้หน่อย
ผมไม่รับปากนะครับเพราะผมเป็นแค่คนขับรถของท่านดร.ดนัยแต่ผมจะพยายามคุยให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
มาเก็บค่าเช่าเหรอคะ
ใช่ลูกแต่แม่หนูเขาขอผ่อนผันไป2-3 วัน เดี๋ยวลุงขอตัวก่อนนะลูก
ค่ะลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
แม่ ขายไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ขายไม่ดีขายไม่ได้เลยแหละลูกค้าแต่ละคนมันเรื่องมากไอ้นู่นก็เผ็ดไอ้นี่ก็เปรี้ยวบางคนก็บ่นว่าอาหารสกปรก
แม่ก็ซื้อหมวกมาใส่สิผมจะได้ไม่หล่นลงไป
โหยบีมอย่าให้แม่ลงทุนไปมากกว่านี้เลยลูกตอนนี้ช่วยแม่คิดดีกว่าว่าจะทำยังไงให้ร้านเรารอดตกแต่งไปเป็นล้านด้วย
เป็นล้านอะเงินหนูแม่ไม่ใช่เงินแม่
เงินใครก็เหมือนกันแหละมีเวลาแค่3 วันสรุปจะช่วยแม่ยังไง
ฮะ ย้ายไปกะเช้า ใช่
ทำไมต้องย้ายด้วยเหรอครับ
แล้วจะทำไม ทำตัวเป็นเสาเข็มของบริษัทเหรอ จะโยก จะสั่น จะคลอนยังไงก็ได้ คิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นเลย
เปล่าครับ ผมแค่
ดีนะ ขอโทษนะคะผู้จัดการเขาเป็นเด็กใหม่ค่ะ
เธอก็เด็กใหม่ไม่ใช่เหรอ ระวังจะไม่ผ่านโปรทั้งคู่
ขอโทษครับ
พรุ่งนี้ขอความร่วมมือทุกคน ไปทานอาหารที่ร้านแม่ของฉัน ใครมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ดี
ผมสั่งผัดมักกะโรนีแล้วครับป้า
หนูก็สั่งกะเพรากุ้งนะคะ
เส้นไม่มี กุ้งหมด
ผมสั่งสเต็กนะครับ ทำไมถึงได้ข้าวผัดล่ะครับป้า
หมูหมด พอดีหมูมันขึ้นราคา ฉันก็เลยไม่เอามา
ป้า หนูสั่งข้าวผัด แต่หนูไม่ได้สั่งไข่ดาวนะ ป้าแถมเหรอ
ไม่ได้แถม ฟองละ50กินคู่กับข้าวผัด เข้ากันเข้ากัน
โห ถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันเงินเดือนเราไม่เหลือแน่
อ้าว ไม่ต้องกินทุกวัน กินแค่วันเว้นวัน แค่นี้ฉันก็อยู่ได้แล้ว <laughs> พวกเธอรู้ไหม ร้านอาหารที่ฉันเช่าอยู่กับโรงงานที่พวกเธอทำเป็นคนคนเดียวกัน
ทราบค่ะ
ดังนั้นที่พวกเธอมากินอาหารที่ร้านนี้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยบริษัท
ยังไงเหรอครับป้า
อ้าว ก็รายได้จากพวกเธอส่วนหนึ่ง ฉันก็เอาไปจ่ายให้เจ้าของไง <laughs>
อ้าวป้า ไม่เห็นมีหมูเลย ป้าทำข้าวผัดไม่ใส่หมูเหรอ
ใส่
ป้าของหนูก็ไม่มี
มันเป็นข้าวผัดแบบสุ่ม บางจานมี บางจานก็ไม่มี
รีบกินเถอะ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน
ค่ะพี่ออม
ครับพี่ออม
อื้อหือ นี่มันเส้นผมนี่ป้า
ป้า จืดมากเลยข้าวผัดอะไรเนี่ย
ข้าวก็เหมือนไม่สุกด้วยป้า
นี่ป้าทำอาหารไปหรือเปล่าเนี่ย
หืมพวกแกนี่เรื่องมากจริงๆ เดี๋ยวฉันจะให้ลูกสาวฉันไล่พวกแกออกให้หมดเลย
มีปัญหาอะไรกัน
บีม พวกมันติว่าอาหารแม่ไม่อร่อยลูก
วอน พวกนี้ ฉันจะไล่ออกยกโขยงเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ถ้าเขาไล่พวกเราออก เขาจะหาคนที่ไหน มาทำงานให้บริษัท
นี่แหละ ความคิดของลูกกระจอก ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าบริษัทจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง ร้านแม่ฉัน ไม่เจ๊งก็พอ
โห คนเต็มร้านเลยนะเนี่ย
ลุงเสิร์ชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ้าว มาได้ไงครับเนี่ย คุณหนู
สวัสดีค่ะลุงเสิร์ช
สวัสดีครับคุณหนู
คุณหนู หมายความว่ายังไงคะลุงเสิร์ช
นี่คือคุณออมสิน ลูกสาวคนเล็กของท่านดร.ดนัยครับ แล้วคุณหนูมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
หนูตั้งใจจะมาทำงานหาประสบการณ์ค่ะลุงเสิร์ช แต่สิ่งที่หนูได้ คือความเลวร้ายของสองคนแม่ลูกนี้ค่ะ
แล้วคุณหนูจะจัดการไงเหรอครับ
คุณบีม ไล่ออกทันที ส่วนแม่ของเขายกเลิกสัญญาทันทีเหมือนกัน
คุณหนูคะอย่าเลยพี่บอกเลยนะคะยกโทษให้พวกเรานะคะคุณหนูนะคะ
ได้ครับคุณหนู
ขอบคุณค่ะลุง
ตั้งแต่ลุงเขาเปิดโปรโมชั่นลูกค้าร้านเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆครับ
แบบนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ โอ้โห เก่งมาก นี่แค่เตือนนะ ถ้ายังดื้อไม่ยอมเลิกโปรโมชั่น10กินฟรีแล้วก็ ได้ลำลูกกาแน่ <laughs> บ่าย 3มีลูกค้าเข้ามากินบุฟเฟ่เราแค่เจ้าเดียว
ใช่ครับบอส ถ้าเป็นแบบนี้ร้านเราต้องไม่รอดแน่ๆครับ
ต้องเป็นเพราะ ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเสิร์ช จัดโปรโมชั่น10ชามกินฟรีแน่ๆเลย
จริงครับบอสตั้งแต่ลุงเขาเปิดโปรโมชั่นลูกค้าร้านเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆครับ
แบบนี้ เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ
หรือว่าเราจะดั้มราคาแข่งกับก๋วยเตี๋ยวลุงเขาครับบอส
อะไรนะ ฉันลงทุนไปเป็นแสน ก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาท แกจะให้ฉันดั้มราคาแข่งกับลุงเขาเหรอ
ขอโทษครับบอส แล้วบอสจะทำยังไงล่ะครับ
ฉันจะทำพิธี แหวกวารีปลุกเสกหอกกุมภกัน แล้วอัญเชิญรองเท้าแก้ว ไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเสิร์ช
อ่ะฟองน้ำเอาไปเสิร์ฟเขาลูก
ค่ะพ่อ
ก็ดูงั้นๆน่ะ
นี่คุณตั้งใจจะมาป่วนเหรอครับ
เปล่ามากินก๋วยเตี๋ยว จืดจืด เติมพริกหน่อยดีกว่า
ไม่เอาลูก
ยังจืดอยู่อีก เติมเปรี้ยวดีกว่า จืดอีก เพิ่มเค็มอีกหน่อยดีกว่า
นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ
เกินยังไง มันไม่อร่อยก็ต้องปรุงสิ
แต่ถ้วยที่คุณปรุงมันไม่ใช่ถ้วยของคุณนี่
อ้าว จริงด้วย ปรุงผิดได้ยังไงเนี่ย
แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆพ่อแจ้งตำรวจเลยค่ะ
อะไรกัน ฉันเป็นลูกค้านะ พูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง นี่แค่เตือนนะ ถ้ายังดื้อ ไม่ยอมเลิกโปรโมชั่น10กินฟรีแล้วก็ได้ลำลูกกาแน่60 บาท อีก10 บาทผมให้เป็นค่าเครื่องปรุงก็แล้วกันนะ <laughs> ถ้าคิดว่าแจ๋วก็แจวเรือไปเจอที่พระประแดงได้นะลุง
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอรีวิวหรอครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ใช่ร้านของผม เป็นแค่ร้านของคนรู้จัก
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมถ่ายรูปลงเพจให้นะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมไปถ่ายเอง ว่าแต่ คุณมิวอีทแหละ เคยกินก๋วยเตี๋ยว สถิติมากสุดกี่ชาม
อ๋อ ถ้าแห้งก็70ชามแต่ถ้าน้ำก็100ชามได้ครับ
โห นี่คนหรือไส้เดือนดินครับเนี่ย
คนครับ
เหมาะแล้วกับสมญานามที่ทั้งโลกต่างกล่าวขาน เทพบุตรเอวพริ้ว มิวอีทแหลกแทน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 
น้องอยู่ตรงซอย12พี่มิวลงมาก็เจอน้องแล้วค่ะ พี่มิวคุยเสร็จแล้วเหรอ ค่ะค่ะค่ะไว้เจอกันค่ะ
น้องดาว
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดี แล้วเธอล่ะ
ฉันก็สบายดี เอ๊ะ ลูกชิ้น ใช่
พ่อเราขายก๋วยเตี๋ยว ว่างๆก็ไปชิมได้นะ
เหรอ ไม่พลาดแน่ฟองน้ำ
ฉันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย โชคดีนะ
บ๊ายบาย โชคดีจ้ะ
นี่พ่อหนุ่ม แถวนี้ยังไม่มีใครทำลายโปรโมชั่นลุงได้เลยนะ เห็นผมผอมแบบนี้จะกินหมดเลย10 ชามอ่ะ
จริงๆ ผมตั้งใจจะมากิน50ชามครับ
โห งั้นนั่งรอเลย เดี๋ยวลุงทำให้10 ชามก่อน
พี่โปรโมชั่น10 ชาม ถ้ากินไม่หมดต้องจ่าย1,000เลยนะ
หมดไม่หมด เดี๋ยวก็รู้เองแหละครับ
ฟองน้ำลุยลูก
ค่ะพ่อ
ขอบคุณครับ น้องดาว ฮัลโหลน้องดาว มาได้เลย พี่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวซอย14โอเค แล้วเจอกัน โห น่าทานมากเลยครับลุง
เอาเลยตามสบาย กินหมดฟรี กินไม่หมดโดนปรับ1,000นะ
ครับลุง หืม อร่อยไม่ต้องปรุงเลยครับ บะหมี่ก่อนแล้วกัน
พี่มิว
โอ้ของเรา
น้องดาว
อ้าวฟองน้ำ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อเธอเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้าลูก
ตาเอ พี่เดี่ยวมาแวว แวว โอ้โห1 2 3 4 5 9 9ชามแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับหมดชามนี้ก็ครบ10ยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของกระเพาะเลยครับ
เก่งมากพ่อเทพบุตรเอวพริ้ว
พี่มิว
น้องดาวนี่พี่ชายเธอรับงานมาเหรอ
ใช่ ฉันจ้างเขามาถล่มร้านพ่อเธอเองแหละ <laughs> ลำลูกกาไหม เดี๋ยวเขากินชามนี้หมดก็ต่ออีก10ชาม อ้าวพ่อเทพบุตรรีบกินเร็วจะได้ต่ออีก10ชาม
ผมอิ่มแล้วครับ
เฮ้ยได้ไงยังไม่ถึง50ชามเลย
แต่วันนี้ผมกินไม่ไหวครับ ลุง เดี๋ยวผมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว1,000ครับ น้องดาวกลับบ้านกัน
ค่ะพี่มิว งั้นเรากลับก่อนนะบ๊ายบายเจอกัน
จ้ะโชคดีนะน้องดาว
เฮ้ยไม่ได้นะฉันจ้างแกมาแล้วนะ ไม่งั้นฉันจะไม่จ่ายค่าจ้างแกนะเว้ย
โอเค
อย่าให้ฉันเจอแกที่บางแคนะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับบอส เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร
ลูกค้ามาใช้บริการครับบอส
เอ้า ก็ดีแล้วนี่ แล้วจะโวยวายทำไม
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับบอส
นี่กินกี่คนเนี่ย
คนเดียวเลยครับบอส
คนเดียว ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารฟรีมื้อนี้ มันรับลูกกามากเลยครับ
ทำไม เขาถึงบอกว่ากินฟรี
ก็เขาใช้สิทธิ์กินหมดไม่ต้องจ่ายอะครับบอส
แล้ว ทั้งหมดเท่าไหร่
30,000ครับบอส
30,000
บอสเป็นอะไรเปล่าครับ ใจเย็นนะครับ